พอเมสซี่เนี่ยไปที่สนามคัมนูเสร็จใช่ไหมอีกวันหนึ่งเมสซี่ก็มีซ้อมที่สนามของเอลเช่นะครับซึ่งแฟนบอลเนี่ยเข้ามาดูกันเกือบเต็มสนามเลยนะโอ้โหเมสซี่เอฟเฟกนี่แบบสุดยอดจริงเนี่ยผมทำคลิปสั้นๆไปเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูนะครับ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
หึ โอ้โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
เฮ้ย กูไม่ได้แกล้งพูดนะเว้ยนี่ ทางมวยมึงอะดี ใช่ อย่าท้อแท้เว้ย มึงเป็นนักมวยอะดี
กวนตีนขมับแม่ง
เอาโทษผิดคลิปโทษแหมพลาดอีกแล้วTHEKRITแม่งเอ้ย โอ้โหโฆษณาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกินมาต้องมาติดอยู่กับโฆษณาเนี่ยจะไปสมัคร YouTube Premium เองราคาก็แรงเกินจ่ายไม่ไหวแต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ผมมีช่องทางที่ถูกกว่ามานำเสนอจากเดิมเดือนละ179 บาทลดเหลือ70 บาทเท่านั้นหรือบางคนอยากสมัครรายปีเนี่ย 1,790 บาทโคตรจะแพงครับสมัครที่ร้านนี้700 บาทเท่านั้นประหยัดไปตั้งพันกว่าบาทถูกกว่าเติมเองไปไหนๆหรือบางคนอยากสมัคร3เดือน6เดือนก็ได้มีให้เติมเหมือนกันโดยที่คุณจะสามารถรับสิทธิพิเศษได้ตามปกติเลยไม่ว่าจะไม่มีโฆษณามากวนใจใช้แอปขณะล็อกหน้าจอได้แถมได้รับชมคอนเทนต์พิเศษสำหรับคนที่สมัครพรีเมียมด้วยนะและที่สำคัญไม่จำเป็นต้องไปแบ่งอีเมลกับใครใช้อีเมลตัวเองสมัครได้เลยหากสนใจนะครับแอดไลน์มาที่ @978poazv แล้วทักมาคุยกับแอดมินได้เลยนะครับ YouTube Premium ราคาถูกกว่าเติมเองแอดมาได้เลย @978poazv ไหนๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงคนนี้เลยดีกว่านะครับนี่เราพูดถึงพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดสอเจริญชัย
อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ
<laughs> คืออันนี้ผมเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังนิดนึงนะอย่าหาว่าผมแบบโจมตีพี่โดหรืออะไรอย่างงี้นะคือผมอะหลับเมื่อคืนนะผมนอนตั้งแต่แบบ4 ทุ่มอะผมหลับไวมากคือผมเพลียจากการออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยผมเหมือนเสียงมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมเสียงมันเจ็บคออะไรพวกนี้ใช่ป่ะผมก็หลับผมก็ตื่นมาประมาณ 4:30 ผมก็ลุกไปฉี่เว้ยพอระหว่างไปฉี่ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาเลื่อนจอไปเลื่อนจอมาเฮ้ยเอ๊ะทำไมมันขึ้นว่าคริสเตียโนโรนัลโดโดนใบแดงวะผมก็เลยแบบไปหาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะเผื่อใครที่โอ้ลืมเลยอ่ะขอเจ้าของเพจคอโดหรือยังครับแอดอันนี้ต้องพูดตรงๆว่ายังไม่ได้ขอเลยฮะ ตายแล้วผมจะโดนอีกไหมเนี่ยแม่งดุกันยังกับหมาแตะชื่อพี่โดไม่ได้เลย นะครับน่ากลัวน่ากลัวก็กลัวอยู่เหมือนกันครับกังวลอยู่เหมือนกันแบบไปพูดถึงชื่อคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยตายห่าแล้วผมนะฮะก็ไม่รู้จะจบยังไงด้วยถ้าผมพูดอย่างนี้แม่งแบบปัญหาเยอะนะครับพูดชื่อพี่โดเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปขอย้อนหลังก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่าพวกเขาใจดี
อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ
พวกเขานี่ไม่โกรธผมอยู่แล้ว พวกเขา ติดตามผมเขาไม่โกรธผมอยู่ละ <laughs> อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ตาม ก่อนจะไปเล่าโอ้เดี๋ยวโดนแขวนอีก แหมผมเป็นราวตากผ้างั้นชอบแขวนคนอื่นเหลือเกินนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูก่อนที่จะไปเล่าเนี่ยผมเปิดคลิปนี้ให้ดูก็แล้วกันนะครับเราต้องดูคลิปนี้ก่อนนะนี่เป็นบทสรุปที่ผมตัดมาภายใน17วินาทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนี่ดูเลยครับ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
หึ โอ้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
เฮ้ย กูไม่ได้แกล้งพูดนะเว้ยนี่ทางมวยมึงอะดี ใช่ อย่าท้อแท้เว้ย มึงเป็นนักมวยอะดี
กวนตีน
เอาอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะจะได้เผื่อแบบเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์แล้วผมจะไปเล่าแล้วนะฮะดูอีกรอบหนึ่งครับไป
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
หึ โอ้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
เฮ้ย กูไม่ได้แกล้งพูดนะเว้ยนี่ทางมวยมึงอะดี ใช่ อย่าท้อแท้เว้ย มึงเป็นนักมวยอะดี
กวนตีนขมับแม่ง
อันนี้คือสรุปนะครับภายใน17วิที่ผมตัดมาเป็นคลิปนะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ใช้เสียงพูดของตัวเองแม้แต่นิดเดียวนะครับ <laughs> กูขี้เกียจนะครับอ่ะ เอามาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่าสรุปคือ โรนัลโดโดนใบแดงเพราะอะไรนะครับตอนแรกเนี่ยความจริงกรรมการให้เหลืองนะครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยนักเตะก็ไปฟ้องกันนะครับเฮียต้องเล่าก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรคือมันเป็นจังหวะชุลมุนในกรอบเขตโทษนะครับคือโรนัลโดเนี่ยเหมือนไปกำลังเบียดกับชื่ออะไรนะดาร่าโอเชียเหมือนกับดาร่าหรือดาราโอเชียนี่แหละเหมือนไปเบียดกันนะครับแล้วมันมีจังหวะที่พี่โดเนี่ยไปฟันศอกนะครับโอ้โหศอกดอกนี้กูนึกว่าบัวขาวอะ แต่ปักนะครับกระเด็นแบบกลิ้งลงไปนอนกับพื้น คือคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงโรนัลโดคุณร่างกายแข็งแรงขนาดนั้นน่ะ คุณนี่แม่งแบบนักมวยปล้ำเคลื่อนที่เลยนะคุณนี่คืออาวุธเคลื่อนที่เลย ไปทำอย่างนั้นเนี่ยเขาก็เจ็บตายหรอกนะครับอ่ะเอาเป็นว่าพี่โดเนี่ยก็ฟันศอกเข้าไปที่กลางหลังนะครับนักเตะของไอร์แลนด์เนี่ยก็ไปฟ้องกันนะครับแบบโหจานพี่โดแม่งแบบเฮ้ยไม่ได้พี่โดแม่งฟันศอกเว้ยอะไรเงี้ยนะกรรมการก็แบบก็ไม่เห็นเป็นไรให้ใบเหลืองไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ทีนี้นะครับพี่โดก็ไปบอกกรรมการว่าเฮ้ยผมไม่ได้ฟันศอกผมแค่ผลักนะครับก็มีการแบบทำมือไปดูได้เลยนะครับในไฮไลท์พี่โดเขาอธิบายกรรมการว่าเอามือผลักจริงๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อเช้าผมก็กลับมาดูไฮไลท์ของช่อง โมโนไปดูได้เลยนะครับพี่โดทำท่าแบบเอามือผลักแบบเฮ้ยผมไม่ได้ฟันศอกผมเอามือผลักเฉยๆมันแค่การผลักนี่เป็นไงพี่โดก็มีการเล่นละครไปดอกหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่ากรรมการจะโอ้ยเนี่ยพอพูดเรื่องพี่โดเนี่ยผมเตรียมปิด live เลยครับแต่กรรมการในห้อง VAR เนี่ยเขาก็แจ้งกลับมานะครับเฮ้ยงานมาดูก่อนพี่โดไม่ได้ผลักนะอะไรอย่างงี้นะครับก็ในระหว่างที่กรรมการเนี่ยไปดูกำลังจะไปดูห้องไปดู VAR นะครับพี่โดเนี่ยก็ดันไปทำท่าล้อเลียนนะครับน่าจะเป็นดาราโอเชียนะไปล้อเลียนแบบเนี่ยท่าในรูปเนี่ยครับก็คือเหมือนแบบเหมือนร้องไห้อะทำท่าร้องไห้ใส่เขาอย่างเงี้ยไว้ต้องไปฟ้องกรรมการที่กูทำคือให้มึงหยุดร้องไห้มานะผมไม่รู้ว่าเขาพูดยังไงนะผมก็เดาไปแต่ก็ไปทำท่าอย่างเงี้ยคือล้อเลียนใส่นะครับก็เหมือนก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมหลักฐานครบนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่โดทำไปทำไมนะครับสุดท้ายเนี่ยกรรมการเขาบอกว่าหลักฐานครบนะฟันศอกใส่เต็มหลังนะครับแล้วกรรมการก็ยกเลิกใบเหลืองแล้วก็ควักใบแดงให้แทนทีเนี้ยผมคิดว่าพี่โดน่าจะแบบอาจจะโมโหแล้วเดินหนีไปเลยใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าพี่โดเนี่ยทำหน้าแบบเบะปากอะแล้วก็ปรบมือแบบประชดประชันนะครับแล้วก็ทางด้านแฟนบอลนะครับก็เอาคืนนะครับพี่โดก็แบบทำท่าร้องไห้ใส่ใช่ไหมแฟนบอลก็ทำท่าร้องไห้ใส่เหมือนกันบางคนก็ยกนิ้วให้ไม่ว่าจะเป็นนิ้วกลาง <laughs> แบบตะโกนด่าโรนัลโดเพราะก่อนที่จะแข่งเนี่ยพี่โดเขาไปให้สัมภาษณ์ประมาณแบบผมอยากให้แฟนบอลไอร์แลนด์โห่ใส่ผมนะนักเตะในทีมจะได้ไม่กดดันเพราะว่าผมเนี่ยจะได้รับเสียงโห่คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะผมก็ไม่รู้พี่โดเขาต้องการอะไรเหมือนประมาณแบบผมจะเป็นโล่ป้องกันทุกคนเองอะไรเงี้ยไม่รู้เป็นอะไรเบียวอะไรไม่รู้ <laughs> ก็นั่นแหละแฟนบอลเขาก็โห่คืนนะครับพร้อมกับทำท่าร้องไห้ใส่แล้วนอกจากนั้นนะครับแฟนบอลนี่ตะโกนชื่อเมสซี่ด้วยตะโกนชื่อเมสซี่ลั่นสนามเลยนะครับก็นั่นแหละมันเป็นวิธีการที่แบบยั่วยุนะฮะแล้วทีเนี้ยระหว่างที่พี่โดกำลังจะเดินกลับอย่างที่บอกพี่โดเดินเบะปากใช่ไหมแล้วก็เดินแบบไปมีปากเสียงกับโค้ชของไอร์แลนด์นิดนึงซึ่งโค้ชไอร์แลนด์เนี่ยก็มาให้สัมภาษณ์เฮ้ยโรนัลโดพูดอะไรกับคุณน่ะอะไรเงี้ยโค้ชเขาก็เลยบอกว่าเขาเหมือนชมผมแบบประชดประชันนะว่าผมเนี่ยไปกดดันผู้ตัดสินจนกรรมการเนี่ยเขาให้ใบแดงอะไรแบบนั้นน่ะซึ่งโค้ชไอร์แลนด์ก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะ คือคิดว่าผมไปปั่นหัวเขาเหรออะไรประมาณนั้นคือมันไม่ได้เกี่ยวกับผมนี่เขาโดนเขาโดนเขาตัวเองอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็ถามต่อนะครับว่าเฮ้ยแล้วคุณได้พูดคุยหลังเกมกับโรนัลโดไหมอะไรเงี้ยโค้ชก็บอกว่าไม่นะผมคิดว่าเราคุยกันมากพอแล้วแหละมันไม่มีอะไรต้องพูดหรอกผมคิดว่ามันเป็นแค่ความงี่เง่าเล็กๆของเขาเท่านั้นเอง <laughs> คือมันก็งงนิดนึงอ่ะคือคุณอ่ะไปฟันศอกใส่นักเตะกรรมการให้ใบแดงแต่พี่โดเดินไปหาโค้ชของไอร์แลนด์ว่ามึงอะขี้ฟ้อง <laughs> มึงเอาไปกดดันกรรมการจนกูโดนใบแดงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้ามึงไม่พูดกูไม่โดนแล้วเนี่ย ผมก็ได้แต่ถามในใจอ่ะว่าพี่ทำฟาวล์พี่ก็ต้องโดนใบแดงเปล่าวะพี่ไปฟันศอกใส่เขาว่าพี่เจตนาทำร้ายร่างกายอ่ะมันก็ต้องเป็นใบแดงดิพี่จะไปว่าโค้ชเขาทำไมอ่ะถ้าพี่ผลักแบบที่พี่อธิบายโค้ชมันไม่เป็นอะไรเลยถูกไหมถ้าพี่โดไปผลักอ่ะแบบเพราะว่าไอ้จังหวะนั้นอ่ะดาราโอเชียมันก็ไปดึงพี่โดไปดึงเบียดกันก็คือในกรอบเขตโทษอ่ะเขาไม่ปล่อยคุณให้คุณเล่นง่ายๆอยู่แล้วอ่ะแต่เนี้ยคือไปดึงไปอะไรเงี้ยพี่โดไปหลุดไงไปฟันศอกเงี้ยแล้วคุณจะทำไงอ่ะในเมื่อเขามีหลักฐานเขามี VAR Video Assistant น่ะคุณจะไปเถียงเขายังไงอ่ะแล้วคุณจะไปโวยวายใส่โค้ชฝั่งตรงข้ามที่เขาแบบเรียกร้องให้กรรมการไปใช้ VAR หรอซึ่งมันก็ไม่ได้สิ่งนี้พี่โดผิดพลาดจริงๆนะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับคือถึงแม้ว่าผมจะเข้าใจพี่โดพี่โดอาจจะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดคือมันเป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วครับที่จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวแต่เพียงแค่แบบว่าในเมื่อคุณออกไม้ออกมืออ่ะมันก็ต้องรับโทษตามสภาพผมไม่ได้มองพี่โดเป็นวัยทองนะครับในวัย40 ปีนี้ยังไม่เข้าวัยทองเลยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะพูดตรงๆก็ยังรู้สึกว่า พี่โดพลาดนะครับหลุดน่าจะหลุดอารมณ์หลุดอาจจะเป็นเพราะแบบด้วยตอนนั้นทีมก็โดนนำ 2-0 อะไรเงี้ยนะเมื่อกี้มีคนบอกว่ามีแฟนคลับพี่โดเข้าข้างด้วยเหรอมันเข้าข้างไม่ได้อะคือเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์ในเกมมันเป็น passion หรืออะไรก็ตามอะแต่สิ่งเนี้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในสนามไม่ว่าจะเป็นใครครับถ้าเป็น lionel messi ทำอะไรแบบเนี้ยผมก็เถียงให้เมสซี่ไม่ได้เหมือนกันใช่ปะคือผมจะไปเถียงให้เมสซี่ได้ไงอะมันเคยมีทีนึงตอนนั้นเมสซี่เหมือนมีจังหวะบีบคออะผมจำได้นะผู้พิทักษ์คุณธรรมตอนนั้นอะโหออกมาเต็มเลยเอาแต่ภาพนิ่งมาว่าเมสซี่แบบบีบคอซึ่งจริงๆเมสซี่ไม่ได้บีบคอนะครับเมสซี่เป็นแค่ผลักแต่โอเคอาจจะเป็นจังหวะบีบคอความถูกต้องผู้พิทักษ์แบบสิทธินักฟุตบอลอะไรพวกนี้ออกมาเต็มเลยซึ่งผมจำชื่อได้นะบางคนอะไรเงี้ยอย่าง คำใบ้นะครับชื่อตัวย่อกรกฎอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบจากเพจนึงอะไรเงี้ยหรือแบบจากลูกเม้นในเพจนั้นอะไรเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์แบบโอ้โหมึงอะปกป้องเมสซี่อะไรเงี้ยนะครับก็นั่นแหละแต่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ปกป้องนะวันนั้นผมก็บอกเมสซี่ก็ทำไม่ถูกต้องนะผมก็ไม่เคยพูดว่าเมสซี่ทำถูกต้องสักครั้งนะแต่ผมแค่บอกอย่างไอตอนที่เมสซี่ทำใส่เนเธอร์แลนด์นะผมแค่บอกสะใจนะแต่มันไม่ถูกต้องเนี่ยผมก็พูดตลอดนะครับ นั่นแหละแต่วันนั้นน่ะนักสิทธินักปกป้องอะไรพวกนี้ออกมาเต็มเลยแต่วันนี้เงียบหายครับไม่มีเลยใช่ไหมผมไม่เห็นเลยนะครับผมเห็นแต่มีน้องคนนึงทักมาในเพจนะครับบอกว่ามันมีไอช่อง YouTube ช่องหนึ่งอะชื่อโง่ๆอะไรสักอย่างแหละผมจำไม่ได้ละเขามาบอกว่าไปเม้นช่องสปอร์ตของพี่เบลขอบสนามเนี่ยบอกว่าโรนัลโดไม่ได้ตั้งใจศอกจ้าเขาแค่ขยับตัวแล้วศอกไปโดนเฉยๆตอนแรกเป็นใบเหลืองแต่ VAR สั่งให้เป็นใบแดงกูแคปไปดูได้ปะล่ะ แคปไปดูได้ปะล่ะ ไหนๆแบบ มาเป็นวัตถุดิบให้ผมหาแสงหน่อยได้ปะล่ะอ่ะถ้าผมเปิด donate ให้ผมได้ไหม ถ้าผมเปิด donate ให้ผมได้ไหมมันต้องแลกกันใช่ป่ะคุณต้อง donate ให้ผมดินี่ผมเปิดให้นี่โรนัลโดไม่ได้ตั้งใจศอกจ้าเขาแค่ขยับตัวแล้วศอกไปโดนเฉยๆอ่ะ กลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ
ใช่ครับเป็นการขยับตัวนะครับพี่โดแค่ขยับตัวเฉยๆไม่ได้ตั้งใจ นี่ต้องบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนที่แบบเป็นติ่งเมสซี่แบบโหพร้อมที่จะด่าพี่โดอะไรคือมันไม่ใช่คนเราแค่ขยับตัวเขาแค่พลิกอ่ะคนแข็งแรงไงคุณลืมไปหรือเปล่าพี่โดเป็นคนแข็งแรงไงแล้วแบบขยับตัวพลิกตัวเงี้ยอ่ะศอกอาจจะไปโดนแรงขยับตัวแบบนี้บอสชาตรีแจกโบนัสไม่แตกแจก 10,000 นะครับ <laughs> นั่นแหละครับก็เป็นสีสันกันไปนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับ